สวัสดีค่ะ ชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพรวิตาพยากรณ์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นดวงของชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกนะคะ ตั้งแต่ช่วงเวลาวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานโดยรวมของชาวราศีพิจิกและคณะพิจิกในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ ห้า สิบห้า ธันวาคม หรือท่านใดที่ผูกดวงชะตาแล้วนะคะ มีลัคนาสถิตในราศีพิจิกก็สามารถดูได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ ก็จะมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวนะคะ ซึ่งเวลานี้ดาวพระอังคารก็โคจรเข้าสู่ภพวินาศนะคะ อยู่ร่วมกับดาว พระอาทิตย์นะคะ เจ้าเรือนกัมมะ แล้วก็ดาวพระพุธเจ้าเรือนลาภะ แล้วก็เจ้าเรือนมรณะนะคะ ในช่วงเวลานี้ชาวราศีพิจิกอาจจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลงการงานหน้าที่การงานรูปแบบการใช้ชีวิตนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูก็ย้ายเข้าสู่ภพปุตตะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ปุตตะก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นใหม่ๆ ความคิดใหม่โครงการใหม่ๆของเรานะคะ ซึ่งพระราหูเป็นเจ้าเรือนพันธุ อาจจะมีการขยับขยายในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ท่านใดที่ทำการค้าการขายอาจจะต้องมีโอกาสได้เดินทางไกลมากขึ้นนะคะ ในช่วงปีนี้ สิบแปด เดือนนี้ที่ที่จะถึงล่วงหน้านี้นะคะ เพราะดาวพระราหูจะอยู่ในภพนี้ สิบแปด เดือนนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเงินชาวราศีพิจิกนะคะ ดาวพฤหัสซึ่งอยู่โดดเดี่ยวแล้วนะคะ ไม่มีเงาพระราหูในภพอริ ก็มีโอกาสที่จะมี การแก้ไขในเรื่องของการเงินได้ดีขึ้น มีโอกาสที่จะมี ลูกค้าลูกขายใหม่ๆ มีโอกาสที่จะมีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของชาวราศี พิจิกและคณาพิจิกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ขอให้ชาวราศีพิจิกและคณาพิจิกนะคะ ขยันให้มาก ถ้าคุณมีโครงการใหม่ๆเกิดขึ้นเร็วๆนะคะ หรือรูปแบบในการทำงานใหม่ๆ คุณควรที่จะศึกษาเรียนรู้ให้มากขึ้นนะคะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เพื่อที่จะเป็นโอกาสที่ดีในเรื่องของการงานการเงินให้กับตัวเรานะคะ อ่ะละค่ะ เราจะมาดูในส่วนของไพ่กันบ้างนะคะ เมื่อชาวราศีพิจิกและคณาพิจิกพลังงานของไพ่ในช่วงเวลานี้จะออกมาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พอหลังจากที่ดาวพระราหูนะคะ ย้ายออกมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ก็ทำให้ชาวราศีพิจิกและคณาพิจิกนะคะ มีโอกาสนะคะในเรื่องของการงานการขยับขยายในเรื่องของการงานมากขึ้นนะคะ คุณอาจจะถ้าทำออนไลน์ก็สามารถที่จะ ทำให้เรามีลูกค้าต่างๆเข้ามาสนใจในผลิตภัณฑ์สินค้าของเรา เพราะฉะนั้น ต้องขยันนะคะ ทำการบ้านเยอะๆ ทำ ศึกษารอบด้านนะคะ นำเสนอบ่อยๆนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับออนไลน์อยู่อะไรอยู่นะคะ หรือว่าธุรกิจการค้าการขายทุกอย่างนะคะ เพราะว่าช่วงเวลานี้นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถ้าหากว่าเราอยากจะประสบความสำเร็จ ในชีวิตในหน้าที่การงานนะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดี เมื่อดาวการเงินของเรานะคะ ไม่มีเงาของพระราหูแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นโอกาสที่เราเต็มที่ได้นะคะ ในเรื่องของการเงิน นะคะ สำหรับไพ่ของชาวราศีพิจิกและคณาพิจิกนะคะ ไพ่ใบแรกได้ไพ่ สี่ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วยเด็กเหรียญ Wheel of Fortune The Moon เก้าดาบนะคะ แล้วก็ The Fool แปดเหรียญ ห้าเหรียญ หกถ้วยนะคะ The World แล้วก็ ห้าดาบ นะคะ แล้วก็สามไม้เท้านะคะ งานก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าทางไกลอย่างแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้คุณ ศึกษาให้รอบด้านนะคะ เปลี่ยนแปลงความคิดสิ่งที่เราคิดเรา วางแผนไว้นะคะ ลองนำออกมาเสนอให้มากขึ้นนะคะ เรายังไม่รู้หรอกว่าวิธีการนี้แบบนี้แบบนี้มันจะสำเร็จไหม นอกจากว่าเราจะได้ นำมันลงมาใช้นะคะ หาหลายๆวิธีนะคะ ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จ คือมันจะต้องรอบด้านในช่วงเวลานี้นะคะ Wheel of Fortune เข้ามาในตำแหน่งสหัชชะ ทำให้ชาวราศีพิจิกและคณาพิจิกเนี่ยจะต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงนะคะ เปลี่ยนแปลงรูปแบบการนำเสนอสินค้า เปลี่ยนแปลงรูปแบบของการ ค้าการค้าการขายหรือการติดต่อสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ โดยเฉพาะถ้าหากคุณจะต้องใช้คำพูดนะคะ คุณจะต้องใช้การเจรจาหรือคุณต้องพรีเซนต์ สิ่งต่างๆด้วยตัวคุณเองนะคะ หรือทำอะไรด้วยตัวเราเองเนี่ย ขอให้เรามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเรา การแต่งตัวการพูดจาอะไรทุกอย่างนะคะ สามารถที่จะเป็น จุดเด่นนะคะ ที่จะนำความสำเร็จมาให้ คือเหมือนกับว่าถ้ามันไม่เปลี่ยนแปลงเนี่ย มันจะไม่ได้รับพลังงานที่ดีนะคะ จากจักรวาลหรือว่าจากดาวพระราหู เพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยเข้ามาสู่ตำแหน่งปุตตะเนี่ย คือดาวพระราหูก็เหมือนกับการเปลี่ยนแปลงอยู่แล้วนะคะไม่ควรที่จะใช้วิธีการเดิมๆหรือย่ำอยู่กับที่นะคะควรจะมีการเปลี่ยนรูปแบบใหม่ๆนะคะไพ่ The Fool เข้ามาอาจจะ เก้าดาบ The Fool The Moon อาจจะบอกว่าเปลี่ยนเป็นการเปลี่ยนแปลงความคิดใหม่การกระทำใหม่ๆสิ่งใหม่ๆเข้ามานะคะนำเสนอนะคะคุณไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้นคุณเป็นนักผจญภัยนะคะคุณเป็นนักต่อสู้นะคะคุณจะมีโอกาสที่จะได้นำเสนอสิ่งใหม่ๆนะคะหรือเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตตัวเองแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันนำมาซึ่งความสำเร็จนะคะมันนำมาซึ่งความอ่าซึ่งการเปลี่ยนแปลงและทำให้คุณค้นพบตัวเอง นะคะได้ดีขึ้นได้แบบออกจากจุดที่มันเศร้าหมองออกจากจุดที่มันทำให้เราจะต้องมานั่ง ปวดหัวกุมขมับหรือว่าจมอยู่กับปัญหาต่างๆซึ่งเวลานี้คุณไม่ได้ต้องการมันแล้วนะคะสี่ไม้เท้าบ่งบอกว่าเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเราอยากจะ ชัดเจนในเรื่องของชีวิตและความเป็นอยู่ของเราให้มากขึ้นและเราอยากจะหาเงินก้อนใหม่ๆ นะคะด้วยวิธีการต่างๆนะคะถึงแม้ว่ามันจะเหน็ดเหนื่อยลำบากยังไงแต่ว่าคุณพร้อมที่จะสู้ในช่วงเวลานี้นะคะถ้าเพราะฉะนั้นเนี่ย บางคนบางท่านเวลาที่ดาวประจำตัวเนี่ยมันเข้าสู่ภพวินาศสิ่งที่เราจะต้องระวังก็คือเรื่องของความเจ็บป่วย นะคะอาจจะเจ็บป่วยได้โดยง่ายอาจจะทำให้เรามีพลังด้านลบเข้ามาต้านนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรือการที่เราจะเดินไปข้างหน้าด้วยความยากลำบากแต่ว่า ชาวราศีพิจิกและคณาพิจิกเมื่อได้ตัดสินใจอะไรด่วนๆเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็จะลงมือทำทันทีนะคะคือสิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น ปัญหาใดๆนะนะคะไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยหรืออะไร มันก็คงจะไม่สามารถต้านทานพลังแห่งความกระตือรือร้นของคุณได้ในช่วงเวลานี้เพียงแต่ว่าอาจจะทำให้คุณเหนื่อยหรือเฉื่อยชาลงไปบ้างนิดหน่อยแต่ถ้าหากว่ามันเป็นระบบของการที่เราเคยรวดเร็วแล้วมันมาช้าลงอ่ะก็ขอให้คุณ ใช้เวลาในการครุ่นคิดและพิจารณาตัวเราเองและการกระทำของเราเองให้ดีขึ้นนะคะเพราะว่ามันเป็นโอกาสที่ดีนะคะเพราะในส่วนเหล่านี้ชาวราศีพิจิกและคณาพิจิกเนี่ยจะหันกลับมาคิดถึงตัวเราเองและวางแผนชีวิตตัวเราเองแบบเงียบๆอ่ะในช่วงเวลานี้เพื่อที่จะ นำไปแก้ไขปัญหาในชีวิตของตัวเองนะคะเพื่อที่จะนำไปเสนอให้กับตัวเองได้มีช่องทางในการที่จะทำงานนะคะทำเงินหารายได้ของเราให้ดีมากขึ้นนะคะ ตอนนี้ดาวพระศุกร์นะคะซึ่งเป็นเจ้าเรือนปัตตนินะคะกับเจ้าเรือนวินาศเนี่ยเข้าสู่ภพกัมมะนะคะเอาแหละถ้าใครมีเรื่องราวที่จะต้องสะสางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรักการเงินนะคะก็มีโอกาสที่คุณจะได้ใช้ความคิดพิจารณาไตร่ตรอง ว่าเราควรที่จะเดินต่อไปในความรักรูปแบบนี้ไหมหรือว่าเราควรที่จะปรับปรุงแก้ไขอะไรให้มันดีขึ้นนะคะเรื่องความรักกับเงินทองมันคงจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันไหมคุณจะได้ คิดคุณจะได้วางแผนนะคะ ในตัวเองให้พิจารณาให้มากในเรื่องเหล่านี้ในช่วงเวลานี้นะคะเพราะว่า ดูตามไพ่แล้วมันเหมือนกับว่า ตัวเราเอง กับในเรื่องของความรักนะคะมันการเงินน่ะการเงินกับความรัก นะคะ มันเป็นดาวพระศุกร์เนี่ยมันเป็นทั้งดาวตัวเองแล้วก็ดาวความดาวการเงินกับความรักด้วยมันเป็นเหมือนกับ มันแยกกันไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะมีความรักที่ดีมันก็ต้องคู่กับเรื่องของการเงินที่ดี นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าฉันจะเอาแต่ความรักฉันไม่เอาเงินหรือฉันจะเอาแต่เงินไม่เอาความรักแบบนั้น มันก็จะไปไม่รอดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นดาวดาวพระศุกร์ก็หมายถึงการเงินและความรักอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเราจะคิดยังไงจะวางแผนยังไงให้สองเรื่องนี้ นะคะมันดำเนินไปด้วยกันได้ด้วยดีนั่นแหละสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกในช่วงเวลานี้นะคะแต่ว่าพระราหูเข้ามาในช่วงเวลานี้ก็ทำให้คุณสามารถที่จะคิดและก็เปลี่ยนแปลงสิ่งต่างๆได้ดีได้ง่ายขึ้นโดยเฉพาะเปลี่ยนแนวคิดนะคะ เปลี่ยนแนวคิดให้ตัวเองเข้าสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นนะคะในเรื่องราวต่างๆก็มีความเฉลียวฉลาดเฉพาะตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าห่วงอะไรนะคะสำหรับในช่วงเวลานี้การเงินก็ถือว่าดีมีเงินก้อนใหม่ๆเข้ามานะคะจากการทำงานนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภแล้วก็มีโอกาสที่บางคนบางท่านอาจจะได้ชำระสะสางในเรื่องปัญหาหนี้สินเก่าๆนะคะให้จบสิ้นไปแล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เป็นอิสระ จากปัญหาเดิมๆที่มันเคยมีมานะคะช่วงเวลานี้บางคนบางท่านสามารถที่จะสลัดหลุดหมดเลยในปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนี้สินหรือความรักที่เคย รุมเร้าในจิตใจนะคะคุณมีโอกาสที่จะหลุดจากพันเครื่องพันธนาการต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาแหละก็ขอให้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจทำอะไรลงไปขอให้มีความรอบคอบขอให้คิดขอให้ไต่ตองนะคะอะไรที่เป็นไปเพื่อความสุขความมั่นคงในชีวิตของเราเพื่อที่ว่าเราจะสมบูรณ์แบบในชีวิตนะคะที่จิตเราต้องการแบบไหนก็ขอให้คุณพิจารณาให้ดีนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้แบบว่าได้ดังใจเราทั้งหมดนะคะแต่ถ้าหากเราสลัดทิ้งทั้งหมดแล้วเราไม่เหลืออะไรแล้วเราจะมีความสุขในชีวิตไหมในช่วงเวลานี้นะคะก็ฝากให้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะลองกลับไปคิดดูนะคะในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกความรักนะคะการเสียสละการทำหน้าที่ต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถึงเวลายืดหยุ่นก็ยืดหยุ่นถึงเวลาเด็ดขาดคุณก็จะต้องเด็ดขาดนะคะเอาละค่ะสำหรับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะก็ช่วงเวลาดีๆที่คุณจะได้คุณคิดและตัดสินใจในชีวิตของตัวเองนะคะก็ขอให้คุณ ค้นพบตัวตนที่แท้จริงที่จะทำให้ตัวเองมีความสุขและก็ความสำเร็จในวันข้างหน้านะคะขอบคุณมากนะคะที่ติดตามกันมาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันต่อไปด้วยนะคะสวัสดีค่ะ